สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้มีฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกกระทิงดุสเปน จะเปิดบ้านต้อนรับทีมแดนนาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์ เจ้าถิ่นของกุนซือหลุยส์เอริเก้เกมกลางสัปดาห์อุ่นเครื่องบุกไปเสมอโปรตุเกส0-0 ส่วนในยูฟ่าเนชั่นลีกชนะ 1 เสมอ 1 เกมนี้ยังฝากความหวังแนวรุกไว้กับอันซูฟาติและเคราดโมเรโนส่วนสวิตเซอร์แลนด์ของกุนซือวลาดิเมียร์เพชโควิชกลางสัปดาห์อุ่นเครื่องแพ้โครเอเชีย 1-2 ส่วนในยูฟ่าเนชั่นลีกเสมอ 1 แพ้ 1 เกมนี้ยังฝากความหวังไว้กับกรานิตชาก้าและเซอร์ดานชากิลี่แม้ว่าเกมนี้สเปนจะดูเหนือกว่าทั้งชื่อชั้นตัวผู้เล่นแต่สวิตเซอร์แลนด์เป็นทีมที่เล่นเป็นระบบทีมเวิร์กเหนียวแน่นแพ้ยากผมมองว่าคืนนี้สวิตเซอร์แลนด์มีโอกาสบุกไปยันเสมอหรือถึงจะแพ้สเปนก็ไม่ขาดอย่างแน่นอนผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.